สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะโบทชวนมิสเตอร์มาที่บึงสวนบึงข้างหลังมีบึงนะ แล้วก็มีต้นไม้เปลี่ยนสีนะ ชวนมิสเตอร์มาหัดบินโดรนกัน เดี๋ยวจะให้คุณดูตอนท้ายนะ ก็โบทก็ยังไม่รู้เลยนะว่าภาพมันจะออกมายังไงนะ มันจะออกมาเร็วมากหรือมากที่สุดหรือยังไงไม่รู้นะ เพราะว่าให้มิสเตอร์เขาหัดบิน เขาก็สนุกสนานของเขาอะนะ แล้วก็มีบางช่วงโบ๊ทเป็นคนบินนะ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูใบไม้สีสวยๆ ใกล้ๆ สักเล็กน้อย สวนนี้ไม่ได้มาหลายปีมากจนลืมเส้นทางไปแล้วอะนี่ สวยสะไหม นี่ใบไม้ สวยสะสะสวย ตอนนี้ก็คือกำลังเดินทางกลับนะคะกำลังเดินทางกลับ ก็พอหอมปากหอมคอกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าแดดออกดีๆอ่ะก็จะเห็นอยู่นะ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะคะ ต้นไม้เยอะที่นี่คือสวน Lums Pond Park นะคะ ต้นไม้เยอะเลย เดี๋ยวจะให้ดูระหว่างเดินทางกลับว่าเส้นทางเป็นยังไงนะ ตอนขาเข้ามาไม่ได้ทำให้ดูนะคะ นี่ก็คือพลขับของเราสนุกสนานเล็กน้อย นี่ก็คือบริเวณรอบๆนะคะ ต้นไม้เยอะ บึงใหญ่ ตรงนี้มีห้องน้ำบริการด้วย ก็จะมีศาลาไว้สำหรับมาบาร์บีคิวกันอย่างนี้ก็มีนะ และที่นี่เขามีกิจกรรม zipline แต่วันนี้ไม่น่าจะมี ไม่มีคนเยอะเลย คนไม่มีเยอะ ไม่ใช่ไม่มีคนเยอะเลย คนไม่เยอะเลยนะคะ
มาดูป้าโอ๊ตกับมิสเตอร์บินโดรนกันนะคะป้าโอ๊ตเช็ควิดีโอแล้วมีช่วงที่เลื่อนเร็วปุ๊ดปาดเนี่ยหลายช่วงเหมือนกันนะ ดูแล้วผู้คนคงเวียนหัวน่าดูนะคะ เพราะฉะนั้นโป๊จะตัดทิ้งแล้วกันนะ แต่ให้ทุกคนน่ะทราบเอาไว้นะคะ <laughs> ทราบเอาไว้ว่าเราสองคนยังฝีมือไม่ดีนะคะ มีช่วงที่ดูไม่ได้เลยเนี่ยเยอะเลยนะ แต่เพื่อความบันเทิง คุณจะได้ไม่ต้องมามองดูภาพที่ไม่ดีอ่ะ ดูแล้วเวียนหัวปวดหัวน่ะโป๊จะตัดตรงนั้นเหล่านั้นออกแล้วกันนะคะ วันนี้เนี่ยโป๊ชวนมิสเตอร์มาแล้วโป๊ก็บอกมิสเตอร์ว่า ปุ่มที่ปรับ องศาของกล้องได้อยู่ตรงไหน เพราะมิสเตอร์ไม่เคยใช้มาก่อน แล้วก็ปล่อยให้เขาบังคับตามอิสระเขาก็จะบินขึ้นบินลงหมุนซ้ายหมุนขวาอะไรก็แล้วแต่เขาเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้บินสูงมากนัก เพราะว่า อุทยานที่รัฐของเราเนี่ยเขาอนุญาตให้บิน แต่มีข้อจำกัดว่า ต้องบินให้อยู่ใน ระยะที่เรามองเห็นนะคะ และอีกเหตุผลหนึ่งคือโป๊ตยังไม่มั่นใจว่า ถ้าบินสูงขึ้นแล้วไม่สามารถมองเห็นเจ้าตัวโดรนเนี่ย จะเอาโดรนกลับมาได้ไหมไง ถึงแม้ว่าจะมีปุ่มให้เขากลับมาที่จุดเริ่มต้นอัตโนมัติก็ตามนะ ก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่า เกิดแบตเตอรี่หมดกลางทางเงี้ย ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วนะคะ ก็ เอาเป็นว่า วันนี้เนี่ยตั้งใจจะมาหัดบิน แล้วก็ให้มิสเตอร์มาฝึกบินด้วย เพราะมิสเตอร์เนี่ย ไม่ค่อยได้จับโดรนนะคะ เขาเสียเงินซื้อ แล้วโบ๊ทเป็นคนบินก็อยากจะให้เขาได้เล่นบ้างไง เขาก็สนุกสนานนะ แล้วก็ แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ขมุกขมัวอย่างนี้เลย แต่มีบางช่วงที่พอเห็นใบไม้สีสวยๆบ้างอะนะ แล้วก็ลมแรงนะคะ ลมแรงในระหว่างที่บินเนี่ย ตัวโปรแกรมก็เตือนให้ระวังลมตลอดเวลาเลยนะคะ ก็เลยบินสูงไม่ได้นะ อย่างที่บอกไปอะเราไม่มั่นใจในฝีมือของเราสองคนนะคะ โดยเฉพาะมิสเตอร์เนี่ย มิสเตอร์บอกไม่กล้าบินไปที่น้ำเลย เขากลัวว่าเขาจะบังคับแล้วโดรนตกน้ำไง แล้วถ้าใครได้ดูเมื่อคราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้ว <laughs> ป้าโอ๊ตเนี่ย จะทำการบังคับ tracking นะคะ tracking ก็คือติดตามตัวเหมือนกับเวลาเราเห็นในโฆษณาหรือใน วิดีโอที่เขาท่องเที่ยวแล้วเขาทำกันดีๆนะ ติดตามรถให้รถวิ่งแล้วเราก็มองเห็นจากด้านบนลงมาแล้วรถก็วิ่งบนถนนแบบนั้นแหละ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะทำได้ถึงขนาดนั้นนะป้าโอ๊ตอยากจะฝึกเอาไว้ วันไหนที่ เราไปบ้านของมิสเตอร์ของแม่มิสเตอร์เนี่ยเขามีที่ดินไง แล้วเราก็จะเอาจี๊ปไปขับ เพราะส่วนใหญ่เวลาไปอ่ะจะขับจี๊ปไปเที่ยวเล่นที่ที่ดินอยู่เป็นเนินเขาเนี่ย วิวตรงนั้นสวยมาก โบ๊ทก็ตั้งใจว่าจะฝึกไอ้ตัวติดตามเนี่ย ไอ้ tracking เนี่ย ให้เก่งๆเลย <laughs> เพราะเวลาเราไปที่นั่นแล้วเนี่ย เราจะได้เอาติดตามรถจี๊ปที่เราขับหรือรถคันไหนก็ตามที่เราขับไง แล้ววันนี้เนี่ยโบ๊ทก็มั่นใจเพราะโบ๊ทอะจำได้ เพราะโบ๊ทกลับมาดูแล้วดูตัวอย่างของวิดีโอฝรั่งแล้วว่าทำยังไงโบ๊ทก็จัดการเข้าไปคลิกไอ้ตรงที่โบ๊ทว่ามันอยู่ในนั้นอะแต่พอคลิกเข้าไปปุ๊บหาไม่เจอ สรุปวันนี้ก็ล้มเหลวอีกเหมือนเดิมนะคะ ติดตามนะคะ เอาไว้ครั้งหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ ครั้งนี้ก็ ฝึกบิน แล้วก็ให้มิสเตอร์เน้นให้มิสเตอร์เขาปรับกล้อง แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาเจ้าตัวโดรนนะคะ อย่างที่เห็นนี่แหละเขาก็ยัง ฝึกอยู่นะคะ จากนี้ไปก็ขอให้ทุกคน ดูเราสองคนฝึกบินกันไปนะคะ ก็จะเห็นภาพ ที่ดูได้นะคะ มากหน่อย ภาพที่ดูไม่ได้ผมจะตัดให้นะคะ ไปละ ดูให้จบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ